ท่นสาธชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้อาตมาจะนำเรื่องราวที่องค์สมเด็จโตสมมาสมพุทธยาวตรัสถึงบุปกกรรมแต่ว่าอยู่ในด้านของกรรมดีคือหนึ่งอน,นิฐานระบลมีระวการในสองบุญที่เจอเกิดจากพระอายโมทนาบุญมาสนแสนดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้ดับทราบผลด้วยการอธิษฐานแบารมีก็ดีโดยการโมทนาโกศลบุญญราศีที่บุคคลอื่นทําแล้วและโมทนาด้วยจะมีผลสืบเนื่นองกันเป็นราการใดสำหรับเรื่องนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสตร์าสนาสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์ทรงรเสด็จประทรับจับยังอยู่ที่พระเวรวันมหาวิหารพระองค์ทรงปรารบบัณฑิตสมณะสมเณินเป็นสำคัญและองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสาดาจึงได้ทรงแสดงตรัสเป็นพระธรรมเทศนาว่าโยฮาเวเป็นต้นเนื้อความมีอยู่ว่าในสมัยนั้น ม่องสมเด็จพระพทรงทันบรมศาสนนาสัมมาสุภะเจ้าจะทรงตรัสเรื่องราวข้ะสุมรณสมัมเนินองสมเด็จพระเยรพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเรื่องราวบุพกรรมของพระอนุรุตรก่อนความจริงบุพกรรมของพระอนรุตนี้มีความสําคัญกับบรดาท่านพุทธบริษัทมากเพราะเป็นผลที่โลกไม่ช้ำทําไม่เสีย ่ามีผลดีทั้งทางโลกและทางธรรมความพิสดารในเรื่องนี้มีอยู่ว่าในการมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระน,นามว่าพระปฐุมมุตระทรงอบขึ้นในโลกได้ทรงชีนพระชนอยู่ในสมัยนั้นมีคลบุตรคนหนึ่งเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตั้งพิโสรูปหนึ่ง ไว้ในตำแหน่งเป็นผู้เลืกก่อยก่อพิสูจน์ทันหลายในด้านทิเิสขุยานในระหว่างทัพกลางบริษัททั้งสี่เธอจะมีความปรารถนาเช่นนั้นบ้างในวันหนึ่งได้นิมนต์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปาธุมุตระนั้นมาถวายทาน ถ้าพร้อมทั้งบรรดาพิสุสุนที่หลายซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขสิ้นเวลาเจ็ดวันและยังตั้งความปรารถนาไว้ว่าข้าพระพุทธเจ้าแม้แต่ข้าพระองค์พึงเป็นผู้โดยอำนาจการถวายทานนี้ขอข้าพระองค์นี้จงเป็นผู้เลิศกว่าบรรดาพิสุทั้งหลายในด้านทิเบตกุยาน ในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตการเถิดพระพุทธเจ้าข้านี่บุรษคนนั้นเขาตั้งมนโนปริทานไว้อย่างนี้มาด้ตอนต่อไปเพราะอาศัยการถวายังฆทานซึ่งมีองค์สมเด็จพระวิชิตมารเป็นเป็นประมุขในคราวนั้นเจ็ดวันตั้งใจไว้เฉพาะ ว่าขอบุญกุศลน,นี้จงบันดาลให้เขาได้เป็นผู้มีทิพยคุยญญานพิเศษคือว่ามีทิพยคุยญญานเหลือพระอื่นใดทั้งหมดตามมีองค์สมเด็จพระบรมสุคตมีนามว่าพระปฐุมุตระได้ทรงตั้งพระองค์ใดองค์หนึ่งในสมัยในสมัยนั้นไว้มีเครื่อมาองค์สมเด็จพระจอมไตรมีนามว่าพระปฐทุมุตระ <c oughs> ทรงตรวจดูด้วยอำนาจพระพุทธญาณกิจาน,นี้มีเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นแต่ว่าพระสาวกก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่กว้างขวางไม่ว่องไวไม่ไกลเท่าของพระพุทธเจ้าก็ทรงตรวจดูด้วยอำนาจพระพุทธญาณเห็นว่าสิ้นแสงกลับกลับนี้ผ่านไปได้แสงกลับบุรุษคนนี้จะ เกิดไปเกิดมาแล้วก็เกิดมาแล้วก็เกิดไปซึ่งกว่าจะครบแสงกับก็ทรงทราบเพียงความสำเร็จความปรารถนาของเขายังไน้ทรงพยากรณ์ว่าในที่สุดแห่งแสงกับนี้ที่เรียกกันว่าปัตรกับเป็นกับที่ทรงพระพุทธเจ้าเธอจะเป็นผู้มีชื่อว่าอนุรุธเทระ ในยได้เป็นวิสุพุ้นเล่ศกว่าวิสุรูปใดรูปหนึ่งทั้งหมดในด้านที่เปรียยานในศาสนาเขาองค์สมเด็จพระพิชิตามานทรงพระนามว่าพระสมณะโคดม <c oughs> เขาฟังคำพยากรแล้วมีความดีใจมากมีธรรมปีติเกิดขึ้นอย่างล้นพ้นมีความรู้สึกว่าในระยะแสงกลับข้างหน้า มีระยะใกล้คล้ายๆกับวันพรุงนี้ขณะองค์สมเด็จพระจินสีสมพระน,นามว่าพระบุมุตระเสด็จด,ดับขันธ์ก็สู่เข้าทัาปรินพานแล้วเขาเจริงได้ดถามการบริกรรมเพื่ออันทีี่ยได้ทิพยคุยยนแก่วิสุได้ให้บรรดาวิสุททั้งหลายได้แนะนำเขา เพราะว่าการที่จะได้ทิจุคุยานที่ดีจริงๆนั้นต้องทำโคมไฟเป็นต้นหลายพันต้นแม่พระสมัยนั่นท่านก็นเอาเรื่องเหมือนกันหมายความว่าหากว่าท่านต้องการจะได้ทิพยคุยานจริงๆก็ต้องบูชาพระรัตนตรัยด้วยวิธีโคมไฟ เมื่อมันได้เมื่อเขาฟังอย่างนั้นพราะอาศัยที่มีศรัทธาปรารถนาอยากจะได้ทีิพยคุยยานจึงให้ทำโคมไฟหลายผ่านตน้นล้อมไปด้วยล้อมพระสถูกทองอันสูงใหญ่ได้เจ็ดยชนี่ความจริงพวกเราจะทำบ้างก็ไม่ต้องทำอย่างเขาเพียงให้กระแสไฟฟ้าให้แสงสว่างถ้าไม่ได้สร้างดวงโคมก็ช่วยในเรื่องกระแสไฟฟ้าช่วยโคมไฟ ซื้อน้ำมันซื้อตะเกียงซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับแสงสว่างถวายพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานก็ได้ตามรายสูตรนี้ทั้งกล่าวทั้งคนรวยไม่เมื่อเรารวยไม่ถึงก็ไม่จำเป็นเพื่อเอาเป็นแต่เพียงว่าทำอย่างเขาอยีา่ามบรรดาวัดทั้งหลายท่านต้องเสียค่ากระแสไฟฟ้าเราไม่มีโอกาสจะสร้างข่มไฟก็ให้ค่ากระแสไฟฟ้า วัดไหนที่มันใช้แต่เกียงน้ํามันก็ให้ค่าแต่เกียงค่าน้ามันเป็นค่าใช้ใจ่ายเนี่นยแต่แสนสว่างอย่างนี้ใช้ได้ <c oughs> เป็นนั้นว่าเขาทําอย่างนั้นแล้วได้ทําการบูชาด้วยประทีพโคมไฟตลอดชีวิตนั้นเมื่อจุดติจากอรตภาศนั้นแล้วก็ไปเกิดในเทวโลกท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษย์โลกสิ้นแสงกับ ม่นี่ท่านมาได้บอกว่าเขาเกิดกี่ครั้งตายกี่ครั้งในกับนี้เกิดในตดะกูลของคนเข็นใจคําว่ากับนี้เกิดในตดะกูลของคนเข็นใจอ๋อในกับนี้เองแต่ว่าไม่ใช่ชาติสุดท้ายฟังแล้วจะเข้าใจผิดสําหรับกับนี้คือกับที่เราทรงกันอยู่นี่เข้าเกิดหลายหน เมื่อเกิดในตดะก,กูลของคนยากจนเข็นใจในกรุงพาราณสีอาศัยท่านสุมณะเศรษฐีเป็นคนขนย่าของท่านเศรษฐีนั้นเลี้ยงชีวิตอยู่เป็นลูกจ้างขนย่าให้มาให้โคสมัยนั้นเขามีชื่อว่าอนนภาระแม้ท่านสุมณะเศรษฐีก็ถวายมาหาทาน ความจริงท่านสมณะเศรษฐีผู้เป็นนายก็มีจิตสถานม,มากถวายมหาทานเป็นปกติท่านมนาถวายมหาทานเป็นปกติอยู่ในนครนั้นตลอดการเป็นนิด์ภายหลังวันหนึ่งพระใบเจคุณพระเจ้ามีนามว่าอุปริอุปริธาออกจากนิโรธาสมาบัติที่เขาคณมาตแล้ว ่าก็คิดว่าวันนี้เราจะทำการอนุเคราะห์แก่บคุคคลใดนี้หนอความจริงพระปเจกคพะพุทธเจา้าพระพุทธเจา้าพระอระหันต์ขณะใดที่ตั้งเข้านิโรธาสมาบัิเต็มอัตราใช้วเวลาเจ็ดวันนะใช้วเวลาสิบห้าวัน เพราอ,อจากนิโรธา,าสมาบัติแล้วถ้าใครได้บำเพ็ญกุศลในวันนั้นถ้าเป็นคนจนอยู่ก็จะได้เป็นมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์ในวันนั้นถ้าเป็นคนนิยมที่มีความลำบากด้วยกิจใดๆเขาก็จะมีความสุขในวันนั้นเองเพราะผลแห่งนิโรธา,าสมาบัติเมื่อท่านพิจารณาแบบนี้แล้วก็ทราบว่าวันนี้การที่เราทำการเคราะห์แก่บุรุษชื่อว่าอนนภาระ เป็นการสมควรเพราะว่าบุคคลนี้เป็นคนดีตั้งมโนบริทันมาในการก่อนด้วยดีมากด้วยปรารถนาที่ไปอยูุ่ยานเ mm hmm. มื่อท่านพ,าพิจารณาเห็นสมควรแล้ว mm hmm. ก็พิจารณาต่อไปว่าเวลานี้ที่เขาอยู่ที่ไหน mm hmm. ก็ทราบโดยยัยของท่านว่าเขากําลังขนหญ้า อยากดงจะกลับมาที่เรือนของเจ้านายเพื่อทราบดังนี้ท่านจึงได้ถือบาทถือจีวรแล้วก็ไปด้วยฤทธิ์ทำ่าไปด้วยฤทธิ์จะหมายความมาเหาะไปเมื่อยืนปรากฏจะพอนหน้าของอนนาภาระสำหรับท่านอนนาภาระเห็นท่านมีบาทเปล่าในมือเขาจึงได้ถามว่าด้วยศรัทธา นี่พระอาศัยเจตนาเดิมที่บำเพ็ญกุศลไว้ในพระพุทธศาสนาตั้งใจไว้เฉพาะว่าปรารถนาจะเป็นผู้เลิ่กว่าบุนคคลอื่นในด้านที่ไปคุย,ยานจริจึงบรรดาลให้เขาเกิดศรัทธาทุกชาติจะเกิดไปในชาติใดก็ตามจะมีอารมณ์เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอเพราะเจตนาของเขาใหญ่อันนี้คาบรรดาท่านผู้รับฟังก็น่าจะฟังเขาไว้ล้วก็คิดตาม ใคร่ครวญไปว่าถ้าท่านมีความปรารถนาจะให้จิตใจของท่านเป็นสมาธิมีความเห็นชอบไม่ประพฤติชั่วในชาติต่อต่อไปก็ดูตัวอย่างท่านอนนาภาระหรือพระพระอนุรุตอนนาภาระนี่ก็คือพระอนุรุตันเองพระยืนถามนั่นว่าท่านขอรับท่านได้พิสาบ้างหรือเปล่าพระปเจกับพระเจา้าก็ได้ตอบเขาว่า เราจะได้จากินไหนละพระคุณเราจะได้ละในฐานะที่ท่านมีบุญมากเราทราบว่าท่านมีเป็นคนมีบุญแล้วก็เราก็ทราบว่าท่านมีศรัทธาจะสงเคราะห์เราเราจึงได้มาในที่นี้สําหรับท่านอน,นุภาระจรึงได้เรียนว่าท่านผู้เจริญถ้าการนั่งขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรด คอยรอสักประเดียเ๋ยวนะครับเมื่อกล่าวดังนี้แล้วจึงได้ทิ้งหับหญ้าไว้ก่อนงานที่ทำวางไว้สะก่อนรีบเข้าไปสู่เรือนโดยเร็วแต่ยังถามพันยาว่านางผู้เจริญอาหารส่วนที่หล่อนเก็บไว้สำหรับเพื่อฉันนะ่ะมีไหมรันได้รับคำตอบจากพันยาว่ามีอยู่นาย เธอจะได้กลับมาโดยเร็วแล้วก็รับบารเอาของพระบ,บัเจกพระพุทตเจ้าไปสู่เรือนของตนโ <c oughs> ดยดีมีความคิดว่าเมื่อเ,เมื่อความที่เราเป็นผู้ปรารถนาเพื่อจะให้มีอยู่ใน,นธรรมยธรรมในทยธรรมไม่มีที่ตามภาษาบาลีท่านฟังไม่ชัดเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน โดยความใจโดยใจความว่าในการบางครั้งที่เขามีปรารถนาจะถวายทานแกพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งเวลาที่พบพระสงฆ์เวลานั้นก็ไม่มีของขนาดใดที่เขามีของเพื่อจะถวายขนาดนั้นก็หาบุคคลผู้รับไม่ได้คือพระผู้รับไม่ได้วันนี้เขาบอกว่าแต่ถ้าว่าวันนี้ปฏิฆาหกคือผู้รับก็มาแล้ว แลขอที่เราจะพึงถวายก็มีอยู่แล้วเป็นราบราบของเราอย่างทั้งมดเลขอจึงให้เทอาหารทั้งหลายที่มีอยู่ลงไปในบาทของพระบัจเจกพพุทธเจ้าจนหมดเป็นอันว่าอาหารสำหรับเขาในวันนั้นไม่เหลือเลย <c oughs> และนว่าก็ไม่เป็นไรขอในบ้านมันยังมีพัญญาอาจจะหาให้ใหม่แต่ก็ต้องรอหิวเอาหน่อย นี่เป็นอันว่าเขาให้อาหารเขาให้ทานด้วยการตัดชีวิตโดยไม่คิดว่าเวลาหน้าเนี่ยเราจะมีกินหรือไม่มีกินก็ตามขอให้ได้แต่ยกับพระก่อนแล้วกันเป็นทานที่เราต้องการมามากนี่เป็นความปรารถนาของเขาเมื่อเขานำบัตรมาแล้วก็ตั้งไว้ในมือคาว่าระเจกพุทิเจา้าแล้วก็ตั้งความปรารถนาว่า ด้วยทานที่กระผมได้ถวายแล้วนี้ขอความเป็นผู้ขัดสนยากจนอย่าได้มีกระผมอีกขึ้นยิ่นชื่อว่าคำว่าไม่มีจงอย่าได้มีกับผมในชาติใดๆต่อไปเลยเป็นอันว่าทุกๆชาติเขาปรารถนาต่อ ไม่ใ,นในช่ก่อนนอนเขาปราถนาอยากจะได้ทิพยยคุยานเป็นผู้เลิศคือเป็นผู้เบเสด็จจะบุคคลใดทั้งหมดรวงความมาขึ้นชื่อว่าทิพยยคุยานแล้วไม่ต้องการให้ใครเหนือเขาแต่ใน,นกับชาตินี้เข้ามาดีฐานใหม่ต่อของเก่าไม่ลบเลือนเมื่อขึ้นเชื่อว่าคำว่าไม่มีจงอย่ามีกับผมในชาติต่อไป จะเป็นชาติน้อยชาติใหญ่พบน้อยชบใหญ่จะชาติไหนก็ตามเมื่อเกิดแล้วขอความคําว่าไม่มียงหยาบก,กฏนี่เป็นคำอธิฐานสั้นๆแต่กินความหมายสูงถ้ากล่าวต่อไปว่าท่านเจ้าข้าขอข้าพเจ้าพึงพ้นจากการเลี้ยงชีพอันฝืดเคืองเห็นที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็ไม่พึงได้ฟังคำว่า ไม่มีเลยในทุกทุกชาติโอ้จำมาให้ดีนะท <c oughs> ่านหลายผู้สนดับเรื่องนี้ต้องจำให้ดีคำอธิฐานนี้สั้นแต่ถ้าว่ากินความหมายโสจะถือว่าเขาเป็นคนโลกก็ไม่ได้เพราก็ต้องการด้วยสมาชีวะเมื่อพระบาเจกพุทธเจ้าได้ทรงสดับและอาทุโมทนาว่า ขอความปรารถนาของท่านจงเป็นอย่างนั้นท่านผู้มีบุญมากนี่ภาษานี้ท้าอยาพูดภาษาไทยไทยปัจจุบันก็ปบ,บอกว่าบอกว่าท่านจ้างใจเช่นใดคอได้เช่นนั้นแล้วถ้ามีความปรารถนาเช่นใดคอสําเร็จความตามความปรารถนาที่ทต่างใจนี่เป็นภาษาไทยไทยเมื่อท่านไดพรแล้วท่านก็หลีกไป นี่ความดีของท่านที่ทำแล้วนี้เป็นเหตุให้เทวดาทนไม่ไหวแต่เทวดาที่ว่านี่เป็นเทวดาดีในขณะนั้นเทวดาที่สิงอยู่ที่ฉัดของบ้านท่านสมณะเศรษฐีเรื่องก็ได้กล่าวว่าแม้พูดถึงสมณะเศรษฐีถือว่าเศรษฐีมีฉัดขาันได้ท่าพุทธบริษัทได้โปรดทราบ ว่าในสมัยนั้นคนที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้ต้องพระราชาแต่งตั้งเมื่อทรงแต่งตั้งแล้วก็ให้ฉัดสามชั้นเมื่อมีฉัดสามชั้นเป็นแล้วก็มีอำนาจมีหน้าที่ในการเข้าฝ้าพระราชาปรึกษารษาชกิจราชการบ้านเมืองเหมือนกันไม่พ่ออย่างนี้บรรดาเศรษฐีทั้งหลายจะมีหน้าที่เป็นที่ราาปรึกษาและเป็นทินพึ่งของพระราชาในด้านเศษรษฐกิจเป็นสําคัญอย่างยิ่ง นี่ฉะนั้นเทวัดาในที่นี้จึงบอกว่าเป็นผู้สิงอยู่ในฉัตรขสมณะเศรษฐีเพราะที่ไม่บอกให้ฟังก็เกรงว่าท่านผู้รับฟังจะจะสงสัยคําว่าสิงอยู่ในฉัตรก็โปรดอย่าเข้าใจว่าเข้าไปอยู่ภายในฉัตรเพราะเทวันดาประเภทนี้เป็นรุกขเทวดามีมานแตะอยู่ที่ยอดฉัตรของท่านมาหาเศรษฐีเทวดาผู้สิงอยู่ในฉัต ของท่านสมณะเศรษฐียังในกล่าวว่าน่าชื่นใจจริงๆที่พูดดังๆว่าน่าชื่นใจจริงๆทานเป็นทานอันเยี่ยมอย่างยิ่งซึ่งอน,นะภาระตั้งไว้ดีแล้วในพระอุปริทปะเจกัพุทธเจ้าท่านกล่าวดังนี้แล้วก็ให้สาธุการาสาธุสาธุสาธุสามครั้ง แปลว่าดีละดีละดีละสามครั้งกล่าวจบก็สาธุกล่าวจบก็สาธุกล่าวจบก็สาธุสามครั้งด้วยกันครั้งนั้นธานมาหาสฐีเห็นเทวดาแล้วก็ได้ยินเสียงเทวดาพูดยังได้กล่าวกับเทวดาว่าท่านไม่เห็นเราผู้ถวายทานสิ่งการประมาณเท่านี้หรือ เป็นอนุเาชฉันนี้ก็ถวายทานอยู่ทุกวันทําไมท่านไม่โมทนาแล้วก็สำหรับอนนาภาระซึ่งเป็นคนรับใช้ของเราถวายทานครั้งเดียวท่านโมทนานี่มีความหมายเป็นประการใดกวนจริงท่านมหาเศรษฐีไม่ได้โกรธเทวดาแต่สงสัยว่าทําไมเทวดาเมื่อเวลาที่เราถวายทานจึงไม่โมทนาเราก็ทําอยู่ทุกวันพระมาก็ดีเราก็ให้ คนมาคนดีเราก็ให้คนยากจนเข็นใจมาปรารถนาจะมาขอาการเกื้อคุณขอาการสงเคราะห์เราก็ให้ทําไมเทวดาจึงไม่โมทนาแต่ท่านคนใช่ของเรานี่ททำบุญคราวเดียวท่านโมทนาแปลกใจยังไม่คิดว่าบุญนี้คนจะเป็นบุญใหญ่เทวดาจึงโมทนาเทวดาจึงได้ตอบกับทัมหาเศรษฐีว่าข้าว่เจ้า ปรารบทานของท่านแล้วก็ให้สาธุการหาไม่นี่หมายความว่าเทวดาบอกว่าเราปรารบทานของท่านแต่ถ้าว่าจะให้สาธุการนั้นไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะทานนั้นเป็นทานธรมธรมดาธรรมดาเป็นของโกติเราก็มีความยินดีไม่ใช่ว่าไม่ยินดีในทานที่ท่านให้ แต่ถ้าว่าการที่ไม่ได้เปล่งวาจาออกไปพราะทานนั้นยังไม่ควรแกการโมทนาคือว่ายังไม่การยังไม่ควรแกการเปล่งวาจาดังๆเราโมทนานในใจนี่เป็นอย่างยี่เลยนะเพราะเทวดานี่เขาไม่อารมณ์เป็นทิพย์เขารู้ว่าบุญประเภทไหนหนักบุญประเภทไหนเบาแต่การที่ข้าพเจ้าให้สาธุการแก่ท่านอนุภาระนี่ พระเจ้าให้ไปแล้วก็เพราะความเลื่อมใสในบินดบบาบัตอันที่อณาาระกระทำถวายแล้วแด่พระอุปบริสทธพระบัจเจกับพทธเจา้าแต่นี้เพราะอะไรเพราะว่าอณาาระได้ถวายทานที่มีความสำคัญมากคือตัดอาหารของตนเองเมื่อเวลานั่งเขามีอาหารของเขาอยู่พัญญาจัดไว้เฉพาะเขา เขาไม่มีของอย่างอื่นอีกที่จะเหลือไว้นี่ก็นำทานนั้นไปถวายแก่พระบัจจกับพระเจ้าโดยคิดว่าเราจะมีกินหรือไม่มีกินก็ช่างก็มีการตั้งใจไว้เสมอว่าในการบางครั้งเรามีของก็ไม่มีพระผู้รับเมื่อพระผู้รับมาเราก็ไม่มีของวันนี้เรามีของแล้วก็มีพระแม้ของนั้นจะเป็นการตัดชีวิตของเราก็ตามที เราขอถาวายทานนี้แด่พระประเจกระพระเจ้าด้วยความเคารพแต่วความจริงของอื่นมีอยู่แต่ต้องปรุงใหม่มันก็ต้องหิวคนทำงานหนักเพราะนั้นว่าท่านมหาเศรษฐีนั้นได้ฟังคำของเทวดาแล้วก็คิดว่าน่าอัศจรรย์จริง,รงๆท่านผู้เจริญเขากล่าวว่าเทวดาว่าน่าอัจรร์มากท่านเทวดาผู้เจริญ เราถวายทานสิ่งการเท่านี้แต่ก็ไม่สามารถเพื่อจะให้เทวดาให้สาธุได้สาธุเรายินดีด้วยท่านอนนาภาระซึ่งเป็นคนรับใช้ของเราอาศัยเราอยู่อำมทายนครั้งเดียวสามารถให้เทวดาสาธุการด้วยบิณฑบาตเพียงขนเดียวเท่านั้น เราจะต้องทำสิ่งอันสมควรแก่กันในทานของเขานี่เขาไม่ได้อิจฉาทศยาตาร้อนเขาหวังว่าก็เมื่อทานที่เราให้แล้วในนานเ่เทวดาไม่ได้ให้สาธุการแต่ณภาระคนรักใช้ของเขาให้ทานครั้งเดียวเทวดายสาธุการแสดงความยินดีทานนี้ย่อมมีความสำคัญ จากนั้นทานที่อนนภาระทาแล้วนั้นเราจะต้องมีส่วนร่วมด้วยนี่ความหมายของเขาเป็นอย่างนั้นอะเป็นนั้นว่าในการต่อมาเขาตั้งใจว่าเราจะทําบินธรรมบ,บัต้นให้เป็นของของเราเสียหมายความว่าการที่อนนภาระให้เนี่ยเขาเป็นนายเขาจะต้องเอาบุญนั้นมาให้ได้แต่ก็ไม่ใช่ด้วยการอิจฉาด้วยเสีย ฟังลีลาของเขาต่อไปเมื่อเขากล่าวดังนี้แล้วจึงได้เรียกให้อน,นาภาระเข้ามาและถามว่านี่เธอวันนี้เจ้าได้ให้อะไรแก่ใครไปบ้างอน,นาภาระก็ได้กล่าวว่านายเขารับวันนี้ก็ผมได้ได้ไหวพัตตาหางแก่ท่านอุบริธะปะจกับพระเจ้าท่านมหาเศรษฐีจึงได้กล่าวว่าเอาอย่างนี้เถะนาย พ่ออนาภาระเอาอย่างนี้เถิดน,นะพ่อเจ้าจงถือเอากระหาปณะนะคือเงินที่เราให้แกเจ้านี้แล้วจงให้บินาบาตในแกฉันหมายความจงเอาเงินนี้ไปแลวผลทานที่เธอทําไปแล้วแก่พระปะเจเกพระเจ้า,จ,าจงให้แกฉันสำรับท่านอนาภาระผู้มีคนรับใช้ที่นี่กล่าวกับทัามหาเศรษฐีอย่างนอบน้อมว่าน,นายพอรับ ถ้าผมให้ไม่ได้หดอกครับบุญที่ผมทำแล้วด้วยความตั้งใจมอบให้ไม่ได้ท่านมหาเศรษฐียิงกล่าวว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าสตังเท่านี้มันน้อยไปฉันจะขึ้นราคาให้ใหม่เอาไหมให้มากไปกว่านี้เป็นอนุว่าอนนาภารคธมาหาเศรษฐีปรึกษาหารือกันอยู่อย่างนั้น ต่อรองกันไปต่อรองกันมาโดยท่านมหาเศรษฐีคิดว่าเงินของท่านอาจจะมีค่ากว่าบุญที่อนนภาระได้เพราะว่าอนาภาระนี่เป็นคนยากจนเข็นใจอาจจะเห็นแก่เงินมากกว่าที่ใหญ่เห็นแก่บ,บุญกุศลแต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผลย่อมไม่เป็นไปตามนั้น